พบซากฟอสซิลไดโนเสาร์พังก์ร็อกหนามยาวเป็นเมตรในโมร็อกโก นักวิทยาศาสตร์ค้นพบไดโนเสาร์ที่มีรูปร่างแปลกประหลาดที่ลำตัวเสมือนถูกหุ้มด้วยเกราะและมีหนามยาวหลายเมตรยื่นออกมาจากลำคอ ไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้มีชื่อว่า สไปโคเมลลัส อาเฟอร์ เป็นสายพันธุ์ที่มีชีวิตอยู่เมื่อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านปีก่อน และเป็นตัวอย่างที่เก่าแก่ที่สุดของกลุ่มไดโนเสาร์หุ้มเกราะที่เรียกว่า แองคิโลซอร์ ผิวหนังที่สลับซับซ้อนมีความแหลมคมของสัตว์ที่พบได้ในประเทศโมร็อกโก ทำให้นักวิชาการตกตะลึงและต้องกลับมาทบทวนใหม่เกี่ยวกับวิวัฒนาการของไดโนเสาร์หุ้มเกราะเหล่านี้ ศาสตราจารย์ริชาร์ด บัตเลอร์ จากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮม ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำการวิจัยครั้งนี้ บอกกับ บี บี ซี News ว่ามันคือ พังก์ร็อกเกอร์ ในยุคนั้น สัตว์เหล่านี้มีชีวิตอยู่จนถึงช่วงสุดท้ายของยุคไดโนเสาร์ยังครองโลก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่ายุคครีเทเซียส อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หกสิบหก ล้านปีก่อน ศาสตราจารย์บัตเลอร์บอกว่าในช่วงท้ายของยุคนี้มีการปรากฏตัวของสัตว์นักล่าอย่างทีเร็กซ์ ทำให้นักวิชาการเชื่อว่าแองคิโลซอร์เริ่มต้นจากการมีแผ่นเกราะขนาดเล็กเรียบๆอยู่บนหลัง ซึ่งต่อมาได้พัฒนาให้ใหญ่ขึ้นและครอบคลุมมากขึ้น เพื่อป้องกันตัวเองจากสัตว์ร้ายขนาดใหญ่เหล่านี้ คณะนักวิจัยยังไม่มีโครงกระดูกในมือมากพอที่จะระบุสัดส่วนของสัตว์ตัวนี้ได้แน่ชัด แต่เขาประเมินว่ามันน่าจะมีความยาวประมาณ สี่ เมตร สูง หนึ่ง เมตร และหนักราว สอง ตัน